รูปเรขาคณิต 2 มิติ รูปหลายเหลี่ยม ข้อแรก เริ่มจากสร้างจุด 3 จุดขึ้นมา จากนั้นลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดตามลำดับหมายเลข ก็จะได้เป็นรูปเรขาคณิตรูปหนึ่งขึ้นมา จะเห็นว่ารูปนี้มีด้าน 3 ด้าน และมีมุม 3 มุม ดังนั้น รูปที่เราสร้างขึ้นมานี้ เรียกว่า รูปสามเหลี่ยม ต่อไปข้อ 2 กำหนดจุด 4 จุด แล้วลากส่วนของเส้นตรง เชื่อมจุดตามลำดับหมายเลขให้ครบ และรูปที่ได้ออกมามี 4 ด้านและ 4 มุม รูปนี้ก็คือ รูปสี่เหลี่ยม ต่อไปเรามาดูรูปอื่นๆกันบ้าง ดูรูปที่ปรากฏอยู่นี้จะเห็นว่ามีด้วยกันทั้งหมด 5 ด้านและ 5 มุม ดังนั้นรูปนี้คือ รูปห้าเหลี่ยม รูปต่อไปให้เราลองดู แล้วนับด้านและมุมของรูปรูปนี้ แล้วดูว่ารูปนี้เป็นรูปอะไร รูปนี้มีทั้งหมด 6 ด้านและ 6 มุม ดังนั้นรูปนี้ก็คือ รูปหกเหลี่ยม ต่อไปเป็นข้อที่ 5 ข้อนี้จะมีรูปให้ดูด้วยกันทั้งหมด 2 รูป เริ่มจากรูปแรก ดูที่รูป นับมุมและด้าน เมื่อนับเสร็จแล้ว เราค่อยไปดูรูปที่ 2 ตอนนี้เรามาดูกันที่รูปที่ 2 รูปนี้ดูต่างจากรูปแรก ทีนี้ให้เรามานับด้านและมุมของรูปนี้กันดีกว่า จะเห็นว่าสองรูปนี้ดูแล้วต่างกัน แต่ทั้งสองรูปมีจำนวนมุมและด้านเท่ากัน ซึ่งทั้งสองรูปมี 8 ด้านและ 8 มุมเท่าๆกัน ดังนั้นเราเรียกทั้งสองรูปนี้ว่า รูปแปดเหลี่ยม รูปต่อมา ให้น้องๆลองนับเหลี่ยมและมุมทั้งหมด แล้วมาดูกันว่ารูปนี้คือรูปอะไร รูปนี้มีทั้งหมด 10 ด้านและ 10 มุม รูปนี้เรียกว่า รูปสิบเหลี่ยม ข้อนี้ข้อสุดท้าย ให้น้องๆลองดูกันที่รูปนี้ อาจจะดูเป็นรูปเหลี่ยมแปลกๆ แต่ให้น้องๆลองนับด้านและมุมของรูปรูปนี้ จากนั้นหาคำตอบว่ารูปนี้คือรูปอะไร ลองทำกันดูนะคะ